นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พอดีผมจัดห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงเชิญนั่งเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อ่าขอประทานโทษนิดนึงครับอ่าวันนี้มีเลิกเวลาหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็ไม่มีค่ะ
อ๋อเลิกสะดวกเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเคได้เลยครับเพราะว่าบางทีลูกค้าถ้าเกิดมีเลิกเราจะได้
ใช่ค่ะ
เตรียมขยับรถให้ก่อนเพราะว่าตรงนี้จะมีการแนะนำเอกสารแล้วก็ จะมีในส่วนของอ่าแนะนำระบบการใช้งานของรถด้วย
ค่ะ
น่าจะใช้เวลาสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที
ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับผม
ค่ะ
ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับวันนี้จะเป็นกุญแจนะครับ
ค่ะ
สามารถใช้ได้เลยเนี่ยจะมีทั้งหมดสองดอกให้เหมือนกัน
ค่ะ
จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อก unlock แล้วก็ตัวนี้จะกดค้างเพื่อเปิดปิดฝาท้ายแจตัวนี้มีให้เหมือนกันทั้งสองดอกนะครับแนะนำใช้สลับกันทั้งสองดอกเวลาหมดจะได้หมดใกล้เคียงกันแล้วก็มาเปลี่ยนทีเดียว
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวรบกวน เซ็นเอกสารอันนี้นิดนึงนะครับอันนี้
ค่ะ
จะเป็นแบบ ประเมินการพึงพอใจในการรับรถวันนี้ครับผม
ค่ะ
ก็จะมีคะแนนให้ หนึ่งถึงห้า นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเซ็นแล้วก็เซ็นชื่อด้านข้างตัวนี้นะครับ โอเค
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ได้ครับตัวนี้ รบกวนนิดนึงนะครับอันนี้จะมันจะเป็นแบบประเมินเบื้องต้น เป็น guideline เฉยๆเดี๋ยวพอหลังจากรับรถไปประมาณหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวผมมีแจ้งรายละเอียดให้ทางไลน์ก็ได้ครับเพราะว่าอันนี้มันจะมีในส่วนของแบบประเมินพึงความพึงพอใจเป็นลิงก์ส่งให้ลูกค้า
ค่ะ ส่งทางไหนคะ
และทีเนี้ย ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ทางมือถือครับแล้วกดเข้าไปก็คือสามารถกดลิงก์ได้แบบนี้เลยครับแต่ว่าเราก็จะตอบเป็นข้อๆไปยังไงผม
ค่ะ
ขออนุญาตรบกวนขอห้าเต็มทุกข้อด้วยนะครับเพราะว่า
ได้ค่ะ
อันเนี้ยมันจะเป็นแบบประเมินเหมือนกับการทำงานของทางผมด้วยซึ่งทางบริษัทเนี่ยเขา
อ๋อ
ตั้งใจที่จะให้ได้เต็มทุกข้อครับแต่ถ้าคุณใช่ครับถ้าคุณออนติดขัดอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถโทรมาแจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้
ซีเรียสเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ครับ ได้ครับผม เอกสารต่างๆก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเชิญไปที่รถดีกว่าเพราะผมมีนัดคิวกับทางเจ้าหน้าที่เทคนิคแนะนำระบบการใช้งานให้
ได้ค่ะ
ครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเชิญที่รถเลยครับ
ค่ะ
ครับ อ่า ผมขยับรถมาเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ระบบการใช้งานเป็นไงบ้างครับเจ้าหน้าที่แนะนำระบบ
เรียบร้อยดีอะค่ะ
อืมระบบมันอาจจะเยอะสักนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทดลองใช้อยู่
เดี๋ยวถ้าใช้งานดูแล้วเดี๋ยวติดอะไรตรงไหนยังไงโทรมาสอบถามผมได้เลยเดี๋ยวผมอธิบายให้แล้วก็ผมฝากนิดนึงครับเดี๋ยวอ่าอย่าลืมเรื่องตัวแบบประเมินความพึงพอใจด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะส่งตัว message ตัวอย่าง เอส เอ็ม เอส ไปให้ดูทางไลน์ก่อน ครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณนะครับ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณใช้มากๆเลยนะ
ได้เลยครับผม นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับคุณออนนะครับผมใช้จาก Benz Talingchan นะครับ พอดีจะโทรมาสอบถามว่าเป็นไงบ้างครับรถใช้งานมีติดขัดระบบอะไรตรงไหนไหมครับ ครับ อืมครับครับ ยังงงบางอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับระบบฟังก์ชันมันจะเยอะครับ ยังไงติดตรงไหนโทรมาได้เลยครับ <laughs> อ่าครับรบกวนนิดนึงมันจะมีในส่วนของอ่าแบบสอบถามอะครับที่ประเมินความพึงพอใจอะครับข้อสุดท้ายเนี่ยผมรบกวนนิดนึงอย่าลืม อ่าติ๊กเปิดเผยข้อมูลนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าไม่ทราบลูกค้าบางท่านไม่ได้ไปติ๊กเปิดเผยข้อมูลทางเบนซ์ไทยแลนด์เขาก็จะไม่ได้ส่งของชำร่วยไปให้ ครับ ได้ครับแล้วก็ ขออนุญาตด้วยนะครับขอห้าคะแนนทุกข้อเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับติดขัดอะไรตรงไหนโทรมาได้เลยนะครับ ครับได้ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ